ต่อไปนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมเชิญรับฟังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ประจำวันนี้ไปเชิญชมกันครับ
ใน ตอนแรกเราไปเริ่มกันที่การติดตามสถานการณ์โลกกันนิดหนึ่งนะคะ ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ของโลกวันนี้เพิ่มไป 397,000 กว่ารายนะคะทำให้ยอดสะสมสูงขึ้นไปที่ 110,824,588 รายค่ะ และเราจะติดตามอัตราการเสียชีวิตอยู่คู่กันเสมอนะคะ วันนี้ก็มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกเพิ่มไป 11,491 ราย รวมแล้วก็เป็น 2.4 ล้านรายนะคะ คิดเป็น 2.2% ค่ะ ถ้าดูสถานการณ์การติดเชื้อรายประเทศเนี่ยนะคะ ถ้าดูลำดับจะยังไม่แตกต่างมาก ประเทศไทยยังคงอยู่ที่อันดับ 114 นะคะ และหลายๆประเทศตัวเลขก็ดูจะมีแนวโน้มลดลงนะคะ อย่างที่นำเรียนเสมอว่านอกจากมีการกระจายวัคซีนแล้ว ก็มีมาตรการต่างๆที่ทั่วโลกเริ่มที่จะ มีมาตรการออกมากันอย่างเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีการบังคับใช้กันอย่างทั่วโลกเลยทีเดียว มาดูการรายงานสถานการณ์โควิดของบ้านเรากันบ้างนะคะ วันนี้ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ 130 รายนะคะ เป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศ 116 ราย เดินทางจากต่างประเทศ 14 รายค่ะ และในรายละเอียดนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อในวันนี้เป็นผู้ที่พบจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการทั้งสิ้น 61 ราย พบจากการคัดกรองเชิงรุกอีก 55 รายค่ะ วันนี้นะคะมีสิ่งที่ทุกท่านเสียใจก็คือมีรายงานผู้เสียชีวิต 1 รายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนนำเสนอในรายละเอียดด้วย ตัวเลขของสถานการณ์ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมของระลอกใหม่นี้นะคะ ก็อยู่ที่ 21,004 ราย แล้วก็เป็นจากการคัดกรองเชิงรุกรวมแล้วเนี่ยนะคะ 14,311 ราย มีผู้ที่หายป่วยเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ 124 ราย รวมๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็หายป่วยรวม 19,893 ราย รวมแล้วตัวเลขเสียชีวิตของไทยเนี่ยนะคะ อัตราจะอยู่ที่ 0.11% ถ้าเทียบกับอัตราเสียชีวิตโลกอยู่ที่ 2.2 ถือว่าของ 0.11 เราก็ยังถือได้ว่าเป็นตัวเลขเล็กนะคะ รวมทั้งผู้ที่ ตอนนี้ยังมีการรักษาและรายงานว่าอาการหนัก
WeRNews ข่าวในมือคุณ